มาครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้ CD นะฮะ Document ออกนะครับผมนะฮะ แล้วก็ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ผมได้ CD ครั้งนี้นะเพื่อนๆ เป็นแผ่นที่ 3 นะฮะสำหรับซีซั่น10 นะครับ ก็ map ในวันนี้นะครับ CD ออกในเกมนี้ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่มีคนเลยเพื่อนๆ เซฟเนี่ยผมวิ่งเปิดเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยแบ่งกันเปิดเนี่ยแทบจะทั้ง map เลยนะครับ คนไม่รู้ไปไหนนะฮะ ส่วนเนี่ยผมก็ฟังเสียงนะฮะ แล้วก็วิ่งลงมาปกติเนี่ยตรงกลางจะเดือดนะ แต่เกมเนี้ยไม่เดือดนะครับ จนผมมีเวลาฟังเสียงแล้ววิ่งลงมานะฮะ เดี๋ยวมา ดูไฮไลท์เซฟนี้กันเลยนะครับ นั่นไงครับผม CD ออกนะฮะ ผมคือผู้โชคดีอีกแล้วนะฮะ ซีซั่น10เนี่ยกวาดไปแล้ว3แผ่นนะครับผม แหม เจ๋งจริงๆนะครับผม เนี่ยเพื่อนๆดูสิ ห้องพยาบาลน่ะ ห้องที่หลายๆคนแบบว่าเกิดทีไรอ่ะต้องเปิดอ่ะ แล้วก็เกิดแถวเนี้ยต้องเดือดอ่ะ มันต้องมีคนมาเปิดแน่นอนอ่ะ แต่แมปมันเงียบ ไม่รู้คนไปบวกกันตรงไหนหรือไปนอนกันตรงไหนหมดนะฮะ <laughs> แล้วก็ห้องเซฟห้องเนี้ย ผมก็ได้มาเปิดอีกนะฮะ ส่วนน้องอีกคนนึงเนี่ยก็ไปหาเปิดเซฟอีกที่นึงนะ ก็คือเซฟฟรีข้างล่างยังไม่เปิดอ่ะ เซฟฟรีเนี่ยรู้สึกว่าจะหลายที่เลย ถือว่าโชคดีมากๆนะ ไม่เจอคนเลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ในวันที่ผมได้ CD และ map เงียบ คนไม่มี อ่ะ เห็นไหมเนี่ย ผมก็จะออกแล้ว ยังมาเจอเซฟฟรีตรงนี้อีกนะฮะ <laughs> เพื่อนๆก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่า ทีวีด่าน120,000เนี่ย คนไปเล่น map อื่นกันหมดหรือเปล่านะฮะ หรือว่าเราฟลุกเฉยๆนะ ที่เกมนี้มันไม่มีคนเฉยๆนะฮะ แต่ว่า CD ดันออกนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ แบ่งของให้น้องอะไรอย่างนี้ แล้วก็กลับเลยนะครับ นี่เป็นไง ฉากที่อยากเห็นนะครับ ก็ได้เห็นแบบง่ายๆนะ ปกติเนี่ยเดือดมากๆนะ ขนาดยูโทเปียเนี่ย แค่ยูโทเปียออกเนี่ย แต่ละเกมเนี่ยโคตรเดือดเลย แต่เนี่ย CD ออกเนี่ยเงียบกริบ ดูมีเวลาดิ วิ่งเปิดเซฟกันจ้าละวัน เพื่อนก็วิ่งไปทางฝั่งนู้นฝั่งนี้ ก็ไม่มีคน สงสัยไปบวกกันห้องผอ. <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย